This is a podcast PodCoach. Just a minute podcast. Open your heart and listen for a better change. By Inner Coach.
วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตของคนเรา นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราไม่ควรละเลยปัญหาที่เกิดจากปมในวัยเด็ก เพราะมันคือรากฐานชีวิตของเราในวันนี้ แม้ว่าความทรงจำเหล่านั้นนะคะ จะดูเหมือนไกลตัวไปแล้ว ผ่านไปแล้ว แต่ความจริงอะค่ะ มันยังส่งผลต่อชีวิตของเรา จนเป็นเราในปัจจุบันอยู่ ถ้าวันนี้เรายังไม่พอใจกับชีวิตที่ต้องการ หรือเราอยากที่จะเป็นเราที่ดีได้มากยิ่งขึ้น คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะต้องฟังเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าทำไมเราจึงไม่ควรมองข้ามปัญหาเหล่านี้ ข้อแรกค่ะ ปมในวัยเด็กส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา ความทรงจำและประสบการณ์ในวัยเด็กเนี่ยค่ะ มันถูกฝังรากลึกในจิตใจของเรา และถ้าเราเนี่ยค่ะไม่จัดการกับมันอย่างเหมาะสม และใช้วิธีที่ถูกต้อง มันอาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต เช่น ภาวะซึมเศร้า ภาวะความกังวลวิตก และภาวะความเครียด การเผชิญหน้ากับปมเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญ และควรที่จะได้รับการดูแล หรือได้รับการบำบัดจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถในเรื่องเรื่องนั้น เพราะเนี่ยค่ะเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสุขภาพจิตของเราให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ข้อ2ค่ะ มันขัดขวางการพัฒนาตัวเอง ปมในวัยเด็กเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือไม่มีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จ เคยรู้สึกไหมคะ เวลาที่เราเห็นคนอื่นสำเร็จเนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่า เออ เขาเก่งกว่าเรา ฉันสู้เขาไม่ได้หรอก กลับมาดูนะคะ ว่ากำลังมีปมที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพออยู่หรือเปล่า และถ้าเราเนี่ยค่ะ ไม่ได้เยียวยาหรือไม่ได้ดูแล ปล่อยให้ปมเหล่านี้ค่ะ ครอบงำจิตใจ มันจะขวางการพัฒนาตัวเราและความก้าวหน้าในชีวิตของเราด้วย วันนี้เชิญชวนให้ทุกท่านเผชิญหน้ากับความรู้สึกไม่ดีพอ และเรียนรู้ที่จะเป็นมัน โอบกอดความรู้สึกนั้นไว้ เพื่อปลดปล่อยปมที่อยู่ในใจ เพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่จะสามารถพาเราพัฒนาตัวเอง ให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดียิ่งขึ้น ข้อ3ค่ะ คือลดคุณภาพชีวิต การมีสุขภาพจิตที่ดี จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่อยู่รอบๆตัวเราได้ เพราะว่าเรานั้นเป็นคนที่มีความสุข นั่นส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ และความพึงพอใจในชีวิตของเรา แต่ถ้าเราเนี่ยค่ะยังมีปมอยู่ ก็ทำให้เราเนี่ยค่ะไม่สามารถที่จะเผชิญหน้าได้ ทำให้คุณภาพชีวิตเราลดน้อยลง การที่เราเข้ามาแก้ไขหรือคลี่คลายปมในชีวิต ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีมากยิ่งขึ้น พลังงานจิตใจเราก็ดีมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นตัวหนุนจิตใจเรา ให้เรากล้าเผชิญหน้ากับปัญหาที่อยู่ตรงหน้า และใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขอย่างแท้จริง ข้อ 4 ค่ะ การทำงานและความสำเร็จ ปมในวัยเด็กสามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน และความสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพเลยทีเดียว เพราะการที่เรามีปัญหาทางจิตใจเนี่ยค่ะ แล้วไม่ได้รับการแก้ไข อาจทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกไม่กล้าตัดสินใจ รู้สึกขัดแย้งภายใน และการแก้ปัญหาเหล่านี้ค่ะ จะช่วยให้เรามีความสุขสงบภายในใจ ทำให้เรามีสมาธิ และสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ปมในวัยเด็กจะส่งผลต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น ปมในวัยเด็กที่ไม่ได้รับการแก้ไขอาจส่งผลต่อวิธีที่เรามองตัวเราเองและคนอื่น รวมถึงสิ่งที่เราทำต่อผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะถ้าเรามีความกลัวและความไม่มั่นคงในจิตใจที่เกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็กอาจทำให้เราเนี่ยค่ะสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงและเป็นพิษให้กับชีวิตเราได้ เช่นปัญหาความหึงหวง หวาดระแวง และไม่ให้เกียรติกัน สิ่งนี้ค่ะล้วนมาจากปมวัยเด็กที่ไม่ได้รับความรัก หรือได้รับความรักแบบผิดๆ ถ้าได้รับการแก้ไขหรือการบำบัดได้อย่างถูกต้องเนี่ยค่ะ จะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว และมีความสุขกับชีวิตรักได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการเติบโตที่ยั่งยืนจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่มีการดีดนิ้วแล้วเปลี่ยน เพราะฉะนั้นการบำบัดในเรื่องปมปัญหาก็เช่นเดียวกันค่ะ การละเลยปัญหาที่เกิดจากปมในวัยเด็ก ไม่เพียงแต่จะทำให้สุขภาพจิตไม่ดีนะคะ ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ การพัฒนาตัวเอง คุณภาพชีวิตในการทำงาน และความสามารถในการสร้างอนาคตที่ดีด้วย โอ้โห ฟังแล้วกระทบหลายมิติในชีวิตเลยนะคะและถ้าใครต้องการที่จะขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการคลายปมปลดล็อกเหล่านี้ค่ะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ในคอมเมนต์หรือกล่องข้อความได้เลยนะคะ เพราะการแก้ไขปมในวัยเด็กเนี่ยค่ะ เป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เพราะมันคือชีวิตของเราที่จะมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้แบบยั่งยืนค่ะครูลี่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับปมในวัยเด็กนะคะ
อย่ากลัวที่จะฟังเสียงจากภายใน
ด้วยรัก จากใจ
เปิดใจรับฟังเสียงแห่งความจริง ปลดปล่อยความกังวลปล่อยวางความกลัว ค้นพบพลัง เปล่งประกายจากภาย ใน จงฟังเสียงนั้นแผ่วเบาและคลุมเครือ